สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการทำตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเอง อ่าก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีกล่องพลาสติกนะครับ อย่างที่เห็นนี้แล้วก็ ก็จะมีเครื่อง control นะครับ control ตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใช้หลอดไฟสองหลอดนะครับ ที่ให้อุณหภูมิความร้อน ควบคุมแยกควบคุมโดยแยกหลอดแต่ละหลอด ตัวนี้จะเป็นตัววัดความชื้นนะครับ ในตู้อบไข่ ลักษณะในการต่อแล้วก็ต่ออุปกรณ์ต่อสายเข้าไป ในเครื่อง control เนี่ยครับ ต่อง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก เพราะว่า มันจะแยกให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสายหลอดสายไฟเข้าสายไฟออกมันต่อหลอดไฟ บ้านทั่วไปง่าย ๆเลย แล้วก็นี่ลักษณะข้างในกล่อง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย สายอุณหภูมินะครับ คอยตัดอุณหภูมิเวลาที่ตู้อบของเราได้อุณหภูมิเต็ม ที่เราตั้งไว้ ถ้าเราตัดที่ สามสิบแปด มันก็จะตัดการทำงานที่ สามสิบแปด องศานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดความชื้น นะครับ ตัววัดความชื้น ส่วนหลอดไฟตรงนี้เราเรา ลองมาใช้หลอดของอ่าตัวให้ความร้อนนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ จะไม่มีแสงจะให้ความร้อนอย่างเดียว นะครับ มาดูในข้างในกล่องในกล่องของเราก็จะมี นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ที่ใส่ไข่นะครับ เราจะวางใส่ไข่ไก่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเราจะเทน้ำเทน้ำเปล่านะครับ เทน้ำเปล่า รุ่นนี้เราไม่มีพัดลมนะครับ เราจะใช้โดยการเจาะรูนะครับ เจาะรูระบายอากาศลองดูนะครับ ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน เจาะรูเจาะรูนะครับ เจาะรูให้ทั่วนะครับ เจาะรูแล้วก็มีจะรูด้านหน้าอีกสองรูนะครับ รุ่นนี้นะ เพื่อจะ ให้ระบายอากาศความร้อนนะครับ จะไม่ให้ตู้หนักเกินไปนะครับ แต่ถ้ารุ่นทั่วไปเขาจะมีพัดลม แต่ผมลองทำแบบนี้ก่อน นะครับ ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน จะเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำ สอนการตั้งอุณหภูมิ ตัว controller รุ่น เอ็กซ์ เค ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์แปดแปด ให้เขาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ